เราคนไทยเรามาได้เลย มาได้เลยยังเหลืออีกอ่าเหลืออีกประมาณสามสิบนาที นี่กับลูกสาวแม่กุหลาบเนี่ยอ่าเป็นนางสาวไทยเนี่ยคนนี้ อ่าใส่ชุดสวยคนนี้น้อย เออมาเนี่ยเด็กๆมา อ่าตรงไหนก็ได้เราตัดตรงไหนได้เลย อ่า อ่า ใครยังไม่ได้ตัดมาเลยนะครับมาเชิญเลยหนูทุกคน อ่าอาจับกันไกรแล้วก็ตัดผม อ่าจะได้สุขภาพแข็งแรง ถ้าคนอ้วนนี่ก็จะผอมนะ เพราะตัดผม อ่า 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 อาเชิญเลยนะครับเชิญอ่าเดี๋ยวจะให้ อ่า ให้คุณหมอก็ได้นะอ่าให้คุณหมอพูดขอบคุณแล้วก็เชิญ อีกประมาณห้านาทีรออีกห้านาที อ่า เอาเชิญเลยนะครับเชิญเลยญาติโยมมาตัดผมไฟ อาเชิญเลยมาตัดผมไม่ต้องถอดรองเท้า อ่าไม่ต้องถอดมาได้เลย อ่าเชิญเลยคุณหมอครับ อ่าได้เวลานี้อีกอ่า สิบห้านาทีอ่ะเชิญเลยเชิญมา อ่า มาเลยมาเลยครับ ตัดผมไฟ อ่าวางไว้ในกันอ่า อันนี้คือคุณโยมสมสมัยเราเนี่ยเป็นอุบาสิกาที่ดีเนี่ยคนสุดท้ายของเราเนี่ยอ่า ตัดผมแล้วก็สุขภาพแข็งแรงผู้ประถมวัดพระศรีนั่นแหละ แต่ญาติโยมเราทุกคนนะเป็นบุคคลสำคัญที่มาวันนี้ อ่าเป็นบุคคลสำคัญที่มาในงานบวชของสามเณรกัน Everyone important for uh, become a novice with family and welcome อันดับต่อไปนี่ก็จะเชิญคุณหมอมากล่าวขอบคุณคนที่มาตัดผมด้วยขอเชิญคุณหมอสุพจน์ เอาไม้ลอยหรือไม้นี่ก็ได้ ตัวนั่นก็ได้ เปิดขึ้น เปิดขึ้นคุณหมอเปิด กดขึ้น อ่า
Because uh, international here, so I will start to speak English.
อ่าจะปิด
I don't know if I understand or not, but I try it. Thank you everyone for coming for the ceremonial uh, for Gun, and uh, he has his own commitment. Uh, when his grandmother died, and he kind of commit to do something. So we encourage him to do it, and uh, so and uh, And mom and, and him and P that will try to do something for the Wat Phra Si that everybody loves. So all the fund that distribute to us will be go to Wat Phra Si uh, for honor his grandmother. Uh, so he will give all the thing. And thank you everyone to come in early and help for many ways, and we appreciate it. Uh, hope everybody will be happy and successful in life like we are. Thank you.
อ่าตบมือให้คุณหมอด้วยนะครับ คือคุณหมอสุพจน์เราเนี่ยเป็นหมอใหญ่ที่อุปถัมภ์วัดพระศรีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นว่าบุคคลสำคัญที่มาปรากฏตัวส่วนมากคุณหมอจะไม่มาปรากฏตัววันนี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอันดับต่อไปนี้ก็จะให้ น้องหมวยกล่าวคำขอบคุณสักนิดหน่อยได้ไหมเชิญค่ะ เชิญจับไมค์ตรงนั้น ขอบคุณพี่น้อง วางไว้ ยืนตรงนั้น ขอบคุณว่าไงก็ได้
พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ทำกับข้าวเป็น <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มานะคะ แล้วก็เอ่อเสียสละเวลาตอนเช้า วันเสาร์มา ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้บุญกลับไป แล้วก็ขอให้ทุกคนมีเงินเยอะๆนะคะ อยากได้อะไรก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือให้ใหม่ครับ ให้โชคให้ลาภให้เงินเยอะๆนี่ก็เป็นผู้อุปถัมภ์วัดพระศรีของเราเหมือนกันอาวันต่อไปสามเณรกันเรียบร้อยดอกบัวมาวางไว้ไปยืนตรงนั้น ขอบคุณขอบคุณ อ่ายืนตรงนั้นแหละขอขอบคุณ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ก็ ครับ
อ่า
ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนมาครับ ครับ
พูดภาษาอังกฤษเนี่ยขอบคุณ
Thank you for coming today. Uh, okay. <laughs>
แค่นั้นละแค่นั้นละแค่นั้น พอพอแล้วพอแล้ว อ่าท่านมหามงคลก็พาเณรกันไป อ่า ต่อไปนี่ก็จะไปอ่าโกนผมแล้วก็จะมีการ แห่ไปจากโน่นมา ไปจะเปิดเพลงไปไปโกนไปข้างในแล้วไป ลุกขึ้นไปครับเข้าหลวงตาผมไว้แล้วไปมอบ ไว้กับทางหลวงตาปาน มาวัดพระศรีวันนี้ทำรับประทานอาหารจากร้านไทยชิคเก้น อ่ามีขนมครกอ่าป้าสองมาตั้งแต่ เช้านู่นล่ะ อ่าหลวงตาไปไหน เอาบาตรออกมานี่ก่อนเอาบาตรออกมาของบ้านดาวเข้ามาแล้วเอาบาตรเอาบาตรของเรามานี่ผ้าขาวมาปูด้วย อ่า ผ้าขาวออกมา อ่าคุณหมอก็ไปช่วยด็อกเตอร์นั้น เอาบาตรออกมา อ่ามาบวชวันนี้ก็ถือว่าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อ่าถ้าหากว่าท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อ่าวัดอ่าพุทธมณีมาแล้วก็เชิญนิมนต์นะครับ อ่านิมนต์
ถึงวันกำหนดไว้พดลาแทนบอกไปทั่วแดนทั่วถิ่นเมืองไทยแทนคุณ บิดาแทนข้าน้ำนม ทุกคน นิยมผลบุญยิ่งใหญ่ชั่วดีมีจนทุกคนตัดใจ ไม่ว่าผู้ใดก็บวชได้และดีคุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยาย เอ้ยคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลาทั้งคุณนายที่เป็นเจ้าหนี้ลาเฮียลาเจ ลิเกดนตรีอามวยอาตี ที่มีเมตตาลาน้องลาพี่เคยมีสัมพันธ์ ผู้ใหญ่กำนันบอกไปทั่วหน้าลาหมอ ทำแย่ที่แก่ชรา ลาหมอตำแย่ ที่แก่ชรา ที่ทำคลอดมาหลายคน
ก็
ยังมีบอกทั้งเช้านะ
ไม่ต้องการพระมาก แต่ถ้าหาก เจ้าภาพต้องการพระมากก็ได้เหมือนกัน คือมันมันแตกต่างกันสังฆกรรม ทีนี้เจ้าภาพก็ได้อาราธนานิมนต์ วัดพุทธมีธนารามมาร่วมตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นพระหกรูป ก็ถือว่าเป็นมงคล ก็สามารถบวชพระได้ ถ้าพระหกรูปขึ้นไปตรงนี้ จะต้องมีอุปัชฌาย์ มาอุปสมบทมาบวชให้ ทีนี้ก็ นี่ก็รอเวลาให้ นาคเขาเสร็จ การปลงผม ถ้าเสร็จแล้วก็ให้นำเจ้านาคมาเพราะว่าจะต้องรีบทำเวลาให้มันเสร็จก่อน ฉันเพลเพราะเวลาตอนเช้าเนี่ยมัน มันมีเวลาจำกัด เพราะว่าเราต้องรีบทำให้มันทันกับการฉันเพล เพราะว่าพระต้องฉันก่อนเที่ยง สิบเอ็ดโมงเศษๆต้องรีบฉันแล้วพอถึง ตอนเที่ยง สิบสองโมงก็ถือว่ามันก็หมด หมดเขตของพระสงฆ์ แต่ว่าถ้าเราไปต่างรัฐมันก็ไปตามเวลาของรัฐนั้น บางทีรัฐนี้ยังไม่ รัฐนี้มันเที่ยงแล้วแต่ว่าอีกรัฐหนึ่งยังเป็นสี่โมงอย่างนี้สิบโมงอย่างนี้ก็ฉันมันก็ฉันตามนั่นแหละคนเลื่อนเวลาไป อันนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลาของแต่ละรัฐแต่ละสถานที่ อันนี้ญาติโยมก็ทราบดี ก็เวลาจำกัด ในเวลาของพระพิเศษ ถ้าเป็นเวลา ของญาติ